สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในปีระกา หรือที่คนโบราณเรียกว่า ปีไก่ทองแห่งความขยัน และความเฉลียวฉลาด อาจารย์ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังคลิปนี้ ตั้งใจอ่านทุกคำ เพราะนี่คือคำเตือนคำเปิดดวง และคำบอกบุญวาสนา ที่จะสั่นสะเทือนชีวิตของใครหลายคนโดยเฉพาะคนอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อาจารย์บอกเลยว่า เดือนนี้ไม่ใช่เดือนธรรมดา แต่เป็นเดือนที่พลังฟ้า เปิดพลังบุญ เริ่มทำงาน และพลังกรรมเก่ากำลังจะชำระผลชัดเจนที่สุดในรอบปี ใครที่ทำดีไว้จะได้เห็นผลบุญคืนกลับแต่ใครที่ลืมบุญลืมความดี ทำสิ่งที่ผิดไว้โดยไม่แก้ไข ฟ้าจะส่งสัญญาณเตือนแรงแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงเปิดฟ้าแห่งปีระกาพลังบุญ เรียกโชคกลับบ้านคนปีระกาในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี เป็นช่วงที่ดาวบุญวาสนา เริ่มเคลื่อนเข้าสู่เรือนการเงินอย่างเต็มกำลังหลังจากช่วงกลางปีที่ผ่านมา ดูเหมือนจะเหนื่อย หาเงินได้ แต่ไม่เหลือเสียกับเรื่องไม่คาดคิดเดือนตุลาคมนี้ อาจารย์เห็นพลังดวงฟ้าที่เรียกว่า ดาวบุญชำระกรรม เคลื่อนเข้ามาแบบแรงและชัดมากหมายความว่าอะไร หมายความว่าคนที่เคยให้เคยช่วยเคยเสียสละ จะได้รับผลกลับคืนมาทางโชคลาภและเงินทอง แต่ถ้าใครเอาแต่รับ เอาแต่ใช้ เอาแต่คิดว่าไม่ต้องให้ใครเดือนนี้ต้องระวังหนัก เพราะบุญที่เคยหนุนจะเริ่มแผ่วลง สัญญาณบุญวาสนา เริ่มทำงานคนปีระกา โดยพื้นดวงเป็นคนใจนักสู้ ชอบเอาชนะ แต่หลายครั้งแพ้ เพราะความใจร้อนอาจารย์อยากให้ระวังคำพูดและอารมณ์ในเดือนนี้ เพราะเป็นเดือนที่พลังคำพูดจะสร้างหรือทำลายโชคลาภได้ในเสี้ยววินาทีเดียว ใครพูดดีมีเมตตา มีคำศีลในใจ คำพูดจะกลายเป็นพลังบุญ แต่ใครพูดแรงใส่อารมณ์ หรือพูดในสิ่งไม่ควรพูดต่อผู้ใหญ่ ต่อเจ้านาย ต่อคนที่มีบุญเหนือกว่าโชคลาภจะดับลงทันที แบบที่อาจารย์เห็นแล้วขนลุกโดยเฉพาะคนที่อายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม ปี เป็นช่วงที่ดาวกรรมเก่าแรงมาก หากเคยมีเรื่องค้างคาใจ หรือเคยทำให้ใครเสียใจอาจารย์แนะนำให้ ขอขมา ไม่ต้องรอใครมาขอเรา เราขอก่อนเถอะ เพราะพลังขอขมาจะเปิดบุญทางโชคลาภทันที โชคลาภเริ่มมา แต่ต้องรู้จังหวะเดือนตุลาคมนี้ คนปีระกาเริ่มมีพลังโชค เปิดแต่ไม่ใช่ทุกวัน และไม่ใช่ทุกคน อาจารย์เห็นช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจังหวะที่ดาวโชคเงินหมุนเข้าสู่เรือนวาสนาโดยตรง คนที่ทำบุญกับแสงสว่าง เช่น การถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญกับเด็ก และคนชราจะมีพลังบุญคูณสองดึง โชคเข้าหาแบบไม่ต้องพยายาม โดยเฉพาะช่วงวันพระหรือวันพฤหัส หากได้อธิษฐานขอพรต่อหน้าพระพุทธรูป หรือกล่าวขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยอธิษฐานไว้ อาจารย์เห็นเหมือนมีพลังแสงหนึ่งล้อมรอบผู้ที่ทำ นั่นคือสัญญาณของ บุญเก่ากลับมาเสริมใหม่ เตือนแรงเรื่องเงินทองอาจารย์ต้องเตือนแรง คนปีระกาในวัย ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า ปี บางคนกำลังเข้าสู่ช่วง หมุนเงินด้วยแรงใจ หาได้แต่เหมือนไม่พอเดือนนี้อย่าประมาทการใช้จ่าย เพราะพลังดาวการเงินยังมีดาวคู่กระทออยู่ หมายความว่าถ้ามีคนมายืมเงิน หรือชวนลงทุนแบบปุบปับโดยไม่มีหลักฐาน ห้ามเด็ดขาด เพราะนั่นคือบททดสอบจากฟ้าว่า คุณจะรักษาเงินที่ได้มาด้วยบุญ หรือด้วยความหลง อาจารย์บอกเลยว่า ถ้ารักษาเงินด้วยบุญเงินจะอยู่ แต่ถ้ารักษาด้วยความโลภเงินจะหายและจะพาโชคอื่นหายไปด้วยบุญวาสนาเริ่มเปิด หลังผ่านกลางเดือนเมื่อผ่านครึ่งเดือนตุลาคม ดาวบุญเข้าสู่ภพโชคลาภเต็มตัวคนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางออก จะเริ่มเห็นแสงใหม่เงินบางส่วนที่ติดขัดจะเริ่มหมุนคล่อง และคนที่เคยถูกโกง เคยโดนหลอกในอดีต จะได้ข่าวดีในช่วงปลายเดือนเหมือนฟ้าเมตตาให้ได้คืน แม้ไม่เต็มจำนวนแต่ได้กลับมาพอชื่นใจ อาจารย์ขอฝากเคล็ดเสริมบุญประจำเดือนนี้ ให้จุดธูปเก้าดอกกลางแจ้ง แล้วกล่าวขอพรต่อฟ้า ขอเปิดทางโชคลาภและบุญวาสนาตั้งจิตว่า ขอให้บุญเก่าที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ จงกลับมาหล่อเลี้ยงชีวิตในเดือนนี้ ถ้ามีเวลาให้ทำบุญกับสัตว์ หรือให้อาหารนกไก่ ปลา เพราะปีระกาเป็นปีของสัตว์ปีก การให้ชีวิตสัตว์คือการเสริมดวงเงินทอง โดยตรง พก เหรียญหลวงพ่อที่มีรูปไก่ หรือของมงคลที่เกี่ยวกับทอง จะช่วยเสริมพลัง โชคลาภ สัญญาณสุดท้ายจากอาจารย์ ถ้าช่วงต้นเดือนคุณ ฝันเห็น แสงไฟ นก หรือทองคำ อันนั้นไม่ใช่ฝันธรรมดา แต่คือสัญญาณฟ้าบอกว่า บุญเริ่มเดินทางกลับมาหาคุณแล้ว อาจารย์อยากให้รีบทำบุญต่อยอดทันที อย่าปล่อยให้บุญค้างกลางทางอาจารย์ จะบอกให้ตรงๆว่าเดือนตุลาคมนี้ ไม่ใช่เดือนธรรมดาสำหรับคนปีระกาเลย เพราะดวงฟ้ามันเปิดแบบไม่ปราณีใคร ใครมีบุญบุญจะขยายใครขาดบุญฟ้าจะกดทับทันทีอาจารย์เห็นภาพพลังดาวการเงิน กับดาวบุญมันวิ่งเข้าชนกันกลางฟ้า เป็นเดือนที่ใครกอบโกยโชคได้ จะตั้งตัวได้ในปลายปีเลยทีเดียว โดยเฉพาะช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี เป็นวัยที่แรงบุญ เริ่มทำงานเต็มรอบ มีแรงดึงดูดเงิน มีแรงดูดโชค แต่ต้องระวัง ใจตัวเอง ให้มาก เพราะใจคือแม่เหล็กของพลังกรรม ถ้าใจร้อนใจโลภ ใจม่อนบุญจะหายโชคจะหลุดทันที อาจารย์เห็นว่าในเดือนนี้จะมีอยู่สามช่วงพลังหลักๆ ที่ต้องรู้ไว้ให้ดีช่วงแรกคือประมาณวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสอง เป็นช่วงที่พลังบุญเก่าจากปีที่แล้วกลับมาเตือน เหมือนมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เราต้องชดใช้ หรือแก้ไขสิ่งเก่าๆที่เคยพลาดไว้บางคนอาจโดนทวงหนี้เก่า หรือมีเรื่องให้เสียเงินกับของจำเป็น เช่น รถเสียบ้าน ต้องซ่อมโทรศัพท์พังอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ดวงร้าย แต่มันคือฟ้ากำลังชำระของค้าง อาจารย์อยากให้ยิ้มรับแล้ว พูดกับใจว่า ดีแล้วที่มันออกไป เพราะเงินนี้ไม่ก่อกรรมต่อ พอพูดแบบนี้ พลังบุญจะกลับมาหาเราอีกเท่าตัว ต่อมาช่วงที่สองคือกลางเดือน ประมาณวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ อันนี้แหละของจริงดาวโชคลาภเปิดแรงสุดในรอบหลายเดือน โดยเฉพาะคนที่ขยันออกแรงลงมือทำด้วยใจบุญ ไม่โกงไม่เอาเปรียบใคร คุณจะเริ่มเห็นผลแบบทันตาเหมือนอยู่ดีๆก็มีเงินเข้า มีคนช่วยมีงานใหม่ หรือแม้แต่มีโชคจากการเสี่ยงที่ไม่คาดคิด บางคนอาจถูกลอตเตอรี่รางวัลเล็กๆ แต่ต่อยอดเป็นโชคใหญ่ได้ ถ้ารู้จักแบ่งบุญ อาจารย์ย้ำเลยว่า ถ้ามีโชคเข้ามาอย่าใช้หมดให้แบ่งส่วนหนึ่งทำบุญทันที ไม่ต้องมากเอาเท่าที่สบายใจ แต่ต้องแบ่ง เพราะพลังบุญมันจะหมุนกลับมาอีก ในช่วงนี้เอง ถ้าใจสงบมีเมตตาจะมีคนเข้ามาช่วยแบบไม่ต้องขอใครที่ติดขัดการเงิน จะมีคนยื่นมือบางคนอาจได้คืนเงินที่เคยถูกยืม หรือเจอคนมีบุญที่อยากให้โอกาส เช่น เจ้านายเรียกไปคุยแล้วเพิ่มตำแหน่ง หรือให้โบนัสพิเศษโดยไม่คาดคิด นั่นคือพลังบุญจากปีก่อนที่กำลังคืนผลในเดือนนี้ แต่ถ้าใครยังเล่นกับไฟยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน เอาเปรียบคนดีหรือพูดโกหกในเรื่องเงินระวังให้ดี ฟ้ามันจะลงโทษไวมาก ในเดือนนี้อาจารย์เห็นภาพคนบางคนมีเงินเข้ามือ แต่เงินนั้นเหมือนถือถ่านไฟร้อน จับได้แป๊บเดียวก็หาย หรือเสียไปกับเรื่องไร้สาระเช่น รถเฉี่ยวโทรศัพท์หล่น หรือโดนคนหลอกแบบเจ็บใจ จำไว้เลยดวงเงินของคนปีระกา ในเดือนตุลาคม หกแปด นี้จะดีได้ด้วย ความซื่อสัตย์ต่อบุญ เท่านั้น อาจารย์อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า บุญวาสนา มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย บุญมันคือพลังงานที่เราสร้างไว้ทุกวัน บางคนไม่ต้องไป วัดก็มีบุญได้แค่พูดดี มีเมตตาช่วยคนโดยไม่หวังผลหรือแม้แต่ไม่ด่าคนตอบในวันที่โดนด่า นั่นก็เป็นบุญแล้ว เดือนนี้บุญเล็กๆแบบนั้นจะขยายผลใหญ่มาก เหมือนหยดน้ำเล็กๆรวมเป็นสายธารโชคลาภ อาจารย์เห็นหลายดวงของคนปีระกา จะได้ลาภจากการพูดดี หรือจากความเมตตา เช่นพูดดีแล้ว ได้ลูกค้าเพิ่มได้งานใหม่ได้เงินไม่คาดคิดเหมือนฟ้าส่งของรางวัลมาให้คนมีใจบุญ ส่วนช่วงที่สามของเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงสิ้นเดือน ดาวบุญจะค่อยๆสงบลง แต่จะเริ่มมีพลังสะสมเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ใครที่ใช้พลังบุญดีมาตลอดเดือน จะมีข่าวดีเรื่องเงินแบบต่อเนื่อง เช่น โอกาสลงทุนเล็กๆที่กลายเป็นรายได้ประจำ หรือได้เงินก้อนใหญ่จากการขายของ ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ได้ของมีค่ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ อาจารย์เห็นบางคนได้รับทองของมีค่าจากผู้ใหญ่ โดยไม่คาดคิด แต่ฟังให้ดีนะลูกศิษย์ ถ้าช่วงปลายเดือนนี้ใครยังไม่คืนบุญ ฟ้าจะเตือนแรงเงิน จะหายกระทันหันเช่น รถเสียค่าใช้จ่ายมาแบบต่อเนื่อง หรือมีเรื่องต้องใช้เงินที่ไม่คาดคิด เหมือนฟ้ามาเก็บดอกบุญกลับไป เพราะเราไม่รักษาไว้ให้ดี อาจารย์อยากให้คนปีระกาทุกคนจุดธูปบอกฟ้าวันหนึ่งในสัปดาห์นี้ ก็ยังดี บอกว่า ลูกขอคืนดีขอคืนบุญ ขอเปิดทางโชคลาภด้วยแรงศรัทธา พูดสามครั้งด้วยใจจริงแล้ว อย่าลืมขอบคุณบุญที่เคยทำ เพราะบุญไม่ชอบคนลืม บุญชอบคนระลึกถึงเดือนนี้ ถ้าได้ยินเสียงไก่ขัน หรือเห็นนกบินเฉียดหัวให้ยิ้มไว้ เพราะนั่นคือสัญญาณของดาวโชคเรียกชื่อคุณ ฟ้ากำลังบอกว่า ถึงเวลารับของที่คุณเคยส่งขึ้นฟ้าแล้ว อาจารย์อยากให้ตั้งใจทำบุญต่อเนื่อง อย่าแผ่วโดยเฉพาะวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ ให้ถวายดอกไม้ หรือแสงสว่างต่อพระ หรือแม้แต่ตั้งน้ำให้ครูบาอาจารย์ที่เคยสอนเรา เพราะจะเป็นการเปิดทางบุญเพิ่มอีกชั้น พลังโชคลาภในเดือนนี้สำหรับคนปีระกาไม่ได้มาในรูปแบบเสี่ยงโชคอย่างเดียว บางคนจะได้โชคจากการถูกยกย่อง เช่น มีคนพูดถึงในทางดี ได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ หรือมีคนแนะนำต่อให้ได้งาน นั่นก็คือโชคลาภในรูปแบบของโอกาส อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆพวกนี้ เพราะในดวงปีระกาปีนี้ โชคส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบ บุญที่มีชีวิต มากกว่าเงินสดตรงๆใครที่กำลังรอข่าวดีทางการเงิน อาจารย์บอกเลยว่า ช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมดาวโชคการเงินมันแรงมาก เหมาะกับการเริ่มงานใหม่เสี่ยงโชคเล็กๆ หรือแม้แต่ขอเพิ่มเงินเดือน ถ้าทำด้วยใจบุญจะมีพลังส่งให้สำเร็จเกินคาด และอาจารย์จะเตือนอีกอย่างหนึ่ง อย่าพูดคำว่า ไม่มีเงิน ในเดือนนี้พูดคำนี้เมื่อไหร่บุญจะดับทันที ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า กำลังรอเงินของฉันกลับมา หรือเงินกำลังเดินทางมา พูดซ้ำๆ เพราะคำพูดคือพลัง คำพูดคือแรงบุญฟ้ามันได้ยินทุกถ้อยที่ออกจากปากเรา เดือนนี้พลังคำพูดแรงมาก อย่าใช้ปากสร้างเคราะห์ให้ใช้ปากสร้างโชค อย่าลืมว่าคนปีระกาเป็นคนมีแรงขยันโดยพื้นดวง แต่บางครั้งขยันแล้วเหนื่อย เพราะทำผิดจังหวะ เดือนนี้ให้ทำสิ่งที่ถนัดที่สุด อย่าหนีงาน อย่าทิ้งสิ่งที่เคยตั้งใจ เพราะฟ้าจะส่งผลบุญผ่านงานนั้นเอง และสุดท้ายอาจารย์จะฝากไว้ลึกๆจากใจว่าเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนที่ฟ้าเปิดบัญชีบุญใหม่ ใครทำดีพูดดีใจดี จะถูกจดชื่อในบัญชีโชคลาภปลายปี ฟังแล้วอาจรู้สึกธรรมดา แต่สำหรับคนปีระกา มันคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดพลังบุญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยซ้ำอย่าลืมขอบคุณบุญทุกเช้า อย่าลืมขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามา และอย่าลืมแบ่งบุญให้ผู้อื่น แม้เพียงรอยยิ้มหนึ่งก็ยังดี เพราะฟ้าจะคืนให้สิบเท่าอาจารย์เห็นแล้วว่า ปีระกาหลายคนกำลังจะมีจังหวะขึ้นใหญ่ในปลายปีนี้ ขอให้เก็บแรงบุญไว้ให้ดี เดือนนี้คือจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรือง เดือนนี้คนปีระกาที่ใจบุญจะได้เห็นผลบุญแบบปาฏิหาริย์ เหมือนสิ่งที่เคยขอไว้กับฟ้า เริ่มขยับ สมหวังทีละน้อยแล้ว กลายเป็นความโชคดีใหญ่ในปลายเดือน แต่คนที่ยังใจร้อน อารมณ์แรงยังไม่รู้จักสำนึกบุญ จะเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรกั้น เหมือนเดินอยู่ดีๆ แล้วสะดุดอยู่ตลอดเวลาฟ้ากำลังเตือนให้หยุดและกลับมาอยู่กับบุญให้มากที่สุด อาจารย์เห็นภาพดาวบุญที่หมุนแรงมากในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ใครที่ตั้งใจภาวนาทำบุญ หรือขอพรในช่วงนี้ พลังจะพุ่งแรงกว่าปกติ สามเท่าเหมือนพูดอะไรฟ้าได้ยินทันที ถ้าคุณพูดดีขอด้วยใจสะอาด มันจะเป็นจริงเร็วมาก แต่ถ้าขอด้วยความโลภหรือหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ลงมือ ฟ้ามันจะเงียบเพราะบุญไม่ทำงานกับคนที่ขี้เกียจ ในช่วงนี้เอง บางคนจะรู้สึกเหมือนมีคนเก่ากลับมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่าหรือโอกาสเก่าที่เคยพลาดไปนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพลังบุญที่กำลังพาคุณย้อนกลับไปชำระสิ่งที่ยังไม่เสร็จในอดีต ถ้าคุณปิดมันด้วยใจดี ไม่โกรธไม่จองเวรฟ้าจะส่งโชคใหม่เข้ามาทันที บางคนอาจได้ลาภหลังให้อภัยใครบางคนด้วยซ้ำ ช่วงปลายเดือนนี้ พลังดาวเงินเริ่มจับจังหวะได้ดีขึ้น ใครที่ทำธุรกิจจะเริ่มมียอดเพิ่มแบบไม่คาดคิด ใครที่ค้าขายออนไลน์จะมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ หรือมีออเดอร์จากต่างถิ่นคนที่ทำงานประจำจะเริ่มเห็นสัญญาณโบนัส หรือข่าวดีเรื่องเงินพิเศษจากเจ้านายที่เคยรับปากไว้ ฟ้ามันจะเปิดเส้นทางการเงินให้แบบค่อยๆชัด แต่อาจารย์อยากเตือนแรงอีกครั้งว่า อย่าหลงเงินจนลืมบุญ เพราะเดือนนี้พลังเงินแรงมาก ถ้าใครโลภมันจะกลายเป็นเคราะห์ทันที เช่นได้เงินแต่ต้องเสียสุขภาพเสียเพื่อน หรือมีเรื่องที่ทำให้ใจไม่สงบฟ้า มันจะเตือนผ่านความไม่สบายใจเสมอ เวลารู้สึกแบบนั้น ให้หยุดใช้ลมหายใจแล้วภาวนาเบาๆว่า ขอให้บุญนำหน้าขอให้โชคตามหลัง ขอให้ใจนี้อยู่ในทางดี พูดเพียงเท่านี้ พลังบุญจะหมุนกลับเข้ามาทันทีอาจารย์ยังเห็นว่าบางคนจะมีโชคแบบเฉียบพลัน เหมือนเงินหล่นจากฟ้า แต่ต้องมีสติ เพราะโชคที่มาเร็ว ถ้าไม่แบ่งบุญจะหายเร็วมาก เช่นกันยิ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม ถ้ามีโอกาสเสี่ยงเล็กๆ เช่น ซื้อหวยทำธุรกิจย่อยลงทุนเล็กน้อย ให้ทำด้วยใจนิ่งไม่หวังเกินไปแล้ว อุทิศบุญก่อน เสี่ยงจะมีพลังดึงดูดโชคแบบพิเศษ ส่วนเลขที่แรงมากในเดือนนี้สำหรับปีระกา คือเลข สี่ หก เก้า เลขสี่คือปัญญาเลขหกคือเสน่ห์เงินทองเลขเก้าคือบุญคุ้มครอง ถ้าได้ใช้ตัวเลขเหล่านี้ในเบอร์โทร รหัสบัญชี หรือจำนวนเงินทำบุญ จะเหมือนเรียกพลังบุญเข้าตัว โดยตรง เช่น ทำบุญ สี่สิบเก้า บาท หรือถวายของเก้าอย่าง หรือแม้แต่ตั้งนาฬิกาปลุกเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ก็ถือว่าเป็นการเปิดพลัง เลขโชคในเดือนนี้ อย่าลืมว่าปีระกาเป็นคนมีเสน่ห์ทางคำพูด โดยพื้นดวง ถ้าใช้คำพูดในทางดี จะดึงดูดเงิน ถ้าใช้คำพูดในทางลบจะตัดโชคทันที อาจารย์อยากให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่ง การพูดบุญ เช่น อวยพรคนอื่น ให้รวยให้โชคดีให้มีสุข เพราะทุกคำที่พูดออกไปจะย้อนกลับมาหาเราในรูปของโชคจริงๆในด้านจิตใจฟ้ากำลังเรียกให้คนปีระกา คืนดี กับบุญเก่า บางคนเคยบนเคยสัญญาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วลืมทำตามเดือนนี้ให้รีบแก้บน หรือไปกราบขอบคุณ ฟ้ามันจะให้เพิ่มอีกเท่าตัวอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆแบบนี้เลย เพราะมันคือประตูสำคัญของโชคใหญ่ อีกสิ่งที่อาจารย์เห็นชัด คือคนปีระกาในวัย ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า ปีหลายคน จะได้เจอโอกาสใหม่ทางการเงินจาก เพศตรงข้าม หรือคนมีบุญร่วมกัน เช่น มีคนเข้ามาชวนทำธุรกิจด้วยใจจริง หรือมีคู่ช่วยส่งเสริมให้ได้โชค นั่นคือพลังบุญคู่เกิด ถ้าเจอแบบนี้ให้รับไว้ด้วยใจเปิด ไม่ต้องกลัว เพราะฟ้ามันส่งมาเพื่อยกฐานชีวิตในช่วงปลายปีนี้ แต่ขอเตือนอีกนิด ถ้ามีใครมาชวนเสี่ยงแบบโลภหรือให้ลงทุนโดยไม่มีหลักฐาน แม้จะเป็นคนรู้จักก็ตามห้ามเด็ดขาด เพราะเดือนนี้มีดาวหลอกลวงแทรกเล็กน้อย ฟ้ามันจะทดสอบใจคน ถ้าเราผ่านบททดสอบนี้ไปได้ดวงเงินจะเปิดโล่งยาวถึงปีหน้าเลย อาจารย์อยากให้ลูกศิษย์ปีระกาทุกคน ลองทำพิธีง่ายๆ ในคืนวันพฤหัสสุดท้ายของเดือน ให้จุดเทียนหนึ่งเล่มกลางแจ้ง แล้วตั้งใจอธิษฐานว่า ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำมาทั้งหมด ส่งผลให้โชคลาภ การเงินไหลมาไม่ขาด ขอให้ใจข้าพเจ้ามีแต่แสงแห่งบุญ จากนั้นให้กราบสามครั้ง พูดชื่อพ่อแม่ในใจแล้ว ขอบคุณบุญที่ท่านให้มาเพียงเท่านี้ พลังบุญบ้านจะเปิด และเงินจะเริ่มหมุนคล่องในเจ็ดวันถัดไป ปลายเดือนนี้ฟ้ามันจะมีคลื่นบุญลูกใหญ่ผ่านเข้ามา ถ้าเราทำบุญก่อนคลื่นนั้นเข้าถึงตัว จะเหมือนลอยอยู่บนคลื่นบุญ แต่ถ้าเราเฉยจะเหมือนถูกคลื่นกลืนอาจารย์อยากให้ตั้งใจมาก เป็นพิเศษในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด เพราะเป็นวันที่บุญกับกรรมเดินทางพร้อมกัน ใครทำดีในวันนั้นจะได้ผลเร็วกว่าปกติหลายเท่า อาจารย์เห็นภาพชัดเลยว่าเดือนนี้ ฟ้าจะให้รางวัลกับคนปีระกาที่รู้คุณ ถ้าใครกลับไปกราบพ่อแม่ขอบคุณผู้มีพระคุณ หรือช่วยคนที่เคยช่วยเราไว้ จะได้โชคในเจ็ดวันทันตาเห็นเงินจะเข้ามา โดยไม่ต้องพยายามบางคนจะได้เงินที่รอคอยบางคนจะได้ของที่อยากได้มานานแบบไม่คาดฝัน และเมื่อเดือนนี้ผ่านไปขอให้จำไว้ว่าเงินที่ได้มาด้วยบุญจะอยู่กับเรานาน เงินที่ได้มาด้วยความหลงจะหายไปไวเหมือนฝัน อาจารย์เตือนด้วยใจจริง เพราะเห็นหลายคนได้โชคแล้วเสียหมด เพราะลืมบุญ อย่าให้ฟ้ามาเตือนแรงอีกเลย อาจารย์ขอฝากพรไว้ตรงนี้ ขอให้ลูกศิษย์ปีระกาทุกคนที่กำลังอ่านอยู่ ใจสงบเงินคล่องโชค เปิดขอให้บุญที่เคยทำหนุนชีวิตให้เจริญทุกวัน ขอให้ความขยันไม่สูญเปล่าขอให้พูดอะไรมีแต่พลังดี ขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแสงแห่งบุญ ขอให้เดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่ฟ้าจารึกชื่อคุณในเส้นทางเศรษฐีของปีหน้า สุดท้ายนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวที่อาจารย์พูดมันตรง หรือให้กำลังใจคุณได้ อย่าลืมแบ่งบุญต่อแชร์ต่อ ให้คนอื่นได้รับพลังดีจากบุญนี้ด้วย เพราะยิ่งแบ่งยิ่งได้กลับคืนฟ้ารู้ฟ้าเห็น และฟ้าไม่เคยลืมคนที่ส่งบุญต่อ แล้วพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าดวง ปีระกาจะขึ้นใหญ่กว่าที่เคย อาจารย์ขอให้โชคลาภบุญบารมีคุ้มครองทุกท่า